ครับ ก็ติดตามครับ นี่ก็คือคู่สุดท้ายครับ คู่ที่ 6 ของรายการป่าตองคอมแบ็ต ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 นี้ครับ และก็เป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างบัสเตียนะครับ AK เทเลน จากประเทศชิลีครับ วันนี้พบกับทางด้านหาดเพชร ส.เดชดำรงครับ นักชกประเทศไทยนะครับ เอาละครับ ทั้งคู่นั้นผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูทางด้านบัสเตียครับว่าวันนี้เจอกับมวยแทนนะครับ เพราะว่าวันนี้หาดเพชรน่าจะมาแทนนะครับ โอเค Bastia, tonight you fight and you have good training.
Of course, I training really hard for this fight, so I'm gonna show tonight how training I fight.
And then you sure for the winner?
Yeah.
But you change for the fighter before you fight with the foreigner.
Yeah.
But then you change to Thailand
Yeah, I suppose I gonna fight with Russian boy. I don't know where is him, but I really happy fight with Thai boy.
And you want to fight with Thai boy or Russian boy? If you want,
It doesn't matter
if you like.
Yeah, both is okay for me.
Oh, everybody can.
Yeah.
Because you getting,
Yeah.
You good fighter.
Yeah, I am a good fighter.
Okay, then. Yeah. And then how many time for Muay Thai professional?
3 years ago in Thailand.
Okay, in Thailand. And I come back again to first time tonight in Patong Boxing Stadium.
First time in Patong Combat League.
Okay, you never fight in Patong, and you never fight, and you check weight every time or no check weight before you fight?
Weight, yes.
Oh, you don't worry about it?
No.
Okay, and then you sure for the winner tonight?
Of course.
Okay, okay. I hope so. Yeah, yeah, yeah. เอาละครับ And then how old are you now?
30.
30?
Yes.
โอเค เอาละครับ 30 ปีนะครับ ทางด้านบัสเตียครับ มั่นใจเอามากๆ ครับ เพราะวันนี้เจอกับมวยแทนอย่างหาดเพชรครับ หาดเพชรรู้ตัวกะทันหัน
ครับ
แต่ว่าก็ซ้อมอยู่
ซ้อมตลอด
คิดว่าสู้กับห้ายกนี่สู้ได้ ก็ดูก่อน
ดูก่อนครับ
สภาพร่างกายอยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
70%
70% โอเค 70 ถือว่ากระดูกมวยเราก็น่าจะดีกว่าเขานะครับ ชกต่างชาติรูปร่างก็ไม่เสียเปรียบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่ามาในน้ำหนัก 132 เราก็มา 131 นะครับ ถือว่าน้ำหนักดีทั้งคู่นะครับ ตอนนี้หาดเพชรอายุเท่าไหร่
21 ครับ
21 นะครับ ห่างกัน 9 ปีนะครับ เอาละครับ He only 21, you 30, you better.
I am,
Okay.
I am more old now.
<laughs> เอาละครับ คู่นี้แม่เป็นคู่ท้ายครับ ดูแล้วทางด้านบัสเตียนี่มั่นใจจริงๆ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันนี้ครับ ในคู่ท้ายครับ ได้ลุ้นกันยาวๆ ครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ ระหว่างนะครับ ชกจากประเทศไทยครับ ก็คือหาดเพชรกับทางด้านบัสเตียจากประเทศชิลีครับ